นิวคาสเซิลต้องออกไปเยือนเซาแธมป์ตันในวันอาทิตย์นี้เวลา 3 ทุ่ม ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีทีมไหนมาหยุดนิวคาสเซิลได้แล้ว ด้วยความมั่นใจตอนนี้นักเตะทุกคนเล่นบอลได้สนุกมาก โดยทางเซาแธมป์ตันพวกเขาเพิ่งจะแพ้คริสตัลพาเลซมา1-0 ผลงานช่วงหลังยังไม่แน่นอนก่อนหน้านี้ก็เล่นดียันเสมอกับอาร์เซนอลจ่าฝูง1-1 ได้ ซึ่งผลงานเซาแธมป์ตันยังเอาแน่นอนไม่ได้แต่นิวคาสเซิลคงจะไม่ประมาท ส่วนนิวคาสเซิลที่ชนะติดกันมาต้องบอกว่าผลงานกำลังดีสุดๆในรอบหลายปีขึ้นมาอันดับที่ 4 เลย ต้องบอกว่าหลายเกมที่นิวคาสเซิลชนะ ยังขาดตัวหลักด้วยซ้ำ ไม่เคยฟูลทีมเลยสักนัด ไม่มีทั้งมักซิแมงทั้งอีซัก แต่ก็ทำให้เห็นว่านิวคาสเซิลเป็นบอลเล่นตามระบบได้ดีมาก ถึงแม้จะขาดตัวหลักไปแต่ยังเล่นช่วยกันได้ดี บวกกับนักเตะหลายคนก็ทำผลงานได้ดีขึ้นกันหลายคน และมิเกล อัลมิรอนคือตัวทีเด็ดสุดๆเลยในตอนนี้เล่นแบบอัลมิรอนก็ยิงกระจายเลย รวมถึงคาลัมวิลสัน กับเทพโจลิงตันก็เล่นเข้าขากันดีเหลือเกิน แดนกลางก็ได้บรูโน่กิลมาไรมาบัญชาการเกม ผลงานดีมากจนมีหลายทีมรุมจีบกันมากมาย แต่ก็ชมเกมรับด้วยนะ เพราะว่าพวกเขาคือผู้ที่ทำให้เกมรับเราเสียประตูน้อยที่สุดเลย ทั้งนิกโป๊ปทั้งคีเรนทิปเปียทั้งสเวนบอสแมนคือตัวหลักช่วยขับเคลื่อนทีมได้ดีเลยทีเดียว แถมเรายังได้แม็กซิแมงที่หายเจ็บกลับมาพร้อมลุยทำให้เกมรุกเรายิ่งอันตรายเข้าไปอีก โดยเกมกับทีมนักบุญทีมสาริกาไม่น่าจะพลาด 3 แต้มแน่นอน โดยวัดจากผลงานของทั้งสองทีมก็ดูแล้วเซาแธมป์ตันไม่น่าจะต่อกรกับนิวคาสเซิลได้แล้วตอนนี้ และคาดผลการแข่งว่านิวคาสเซิลน่าจะชนะไป 2-0 หรือ 2-1 แต่ถ้าประตูแรกมาเร็วอาจมีไหลถึง 3 ลูกได้แน่ และเกมนี้นิวคาสเซิลอาจจะมีลุ้นขึ้นที่ 3 ได้เพราะสเปอร์ต้องวัดกับลิเวอร์พูลมีโอกาสตัดแต้มกันเองได้ แต่เชื่อมั่นว่านิวคาสเซิลจะคว้า 3 แต้มได้แน่นอน ในส่วนของอลันเชียเรอร์อดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมนิวคาสเซิลและทีมชาติอังกฤษ ได้พูดถึงทีมรักของเขาแบบดีใจและแทบไม่อยากเชื่อว่านิวคาสเซิลจะมาได้ขนาดนี้ โดยเขาได้กล่าวว่า ก่อนเริ่มฤดูกาลผมไม่ได้คาดหวังว่านิวคาสเซิลจะไปอยู่อันดับ 4 หัวตาราง แต่หวังว่านิวคาสเซิลจะทำผลงานดีขึ้นก็พอใจแล้ว แต่การที่พวกเขาไปอยู่จุดนั้นได้ผมก็ดีใจมาก แต่ก็ยังไม่คาดหวังขนาดว่านิวคาสเซิลจะอยู่แค่ที่ 4 ตลอดหรือไม่ แต่ในความจริงผมเองก็มองว่าพวกเขามีโอกาสในการไปเล่น UCL ได้ ผมมีความสุขที่ได้เห็นเอ็ดดี้ฮาวคุมทีมข้างสนามและสร้างผลการแข่งขันที่ดีให้กับทีมเรา ชัยชนะเกมกับสเปอร์มันทำให้ทีมของเราเป็นที่จับตาจากหลายๆทีมในขณะนี้ ซึ่งคู่แข่งทีมเราอาจจะไม่ชอบมันแน่ นึกถึงวันที่เราไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลถึงแม้เราจะโชคร้ายแพ้ในช่วงนาทีที่ 98 แต่ก็ได้เห็นผลงานการเล่นอันยอดเยี่ยมของทีมสาริกาเป็นที่น่าชื่นชม เป็นการส่งสัญญาณที่ดีต่อทีมนิวคาสเซิลและเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อทีมคู่แข่งเพราะจะมีทีมของเรามาต่อกรพวกเขาได้แล้ว และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เคยเจอมาแล้วพวกเขาทำอะไรเราไม่ได้มากหลักจากที่เราบุกแบ่งแต้มมาได้ ตอนนี้ทุกคนรู้ว่านิวคาสเซิลคือยักษ์ที่ตื่นขึ้นมาแล้วพร้อมจะฟาดฟันทุกทีมได้อลันเชียเรอร์ได้กล่าวถึงทีมรักของเขาว่าถึงยุคสมัยของเดอะทูนแล้ว